Hotline Thailand.
และช่วงนี้ได้เวลาไปติดตามภารกิจของเหล่าทหารหาญในช่วงสีสันแห่งกองทัพค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย Toyota Corolla Altis So Excited ช่วงนี้เราไปชมพิธีส่งกำลังพลไปปฏิบัติหน้าที่ในกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า ที่ลานจอดท่าอากาศยานทหารที่ สอง กองบิน หก กองทัพอากาศดอนเมืองค่ะ ในงานได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่ไปร่วมส่งและให้กำลังใจ โดยเริ่มที่การตรวจแถวรับความเคารพจากกำลังพลที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศได้มอบพวงมาลัยให้กับตัวแทนกองกำลังพลทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า อาทิ นาวาอากาศเอก เอกนิตชัยสาร ผู้บังคับการกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า นาวาอากาศเอก วัฒนาอ้นอารี รองผู้บังคับการกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า นาวาอากาศเอก เอกอมฤตกนกแก้ว รองผู้บังคับการกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า และนาวาอากาศเอกสุทธิพงษ์วงศ์สวัสดิ์ เสนาธิการกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า หลังจากนั้นพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า ณ สำนักงานศูนย์ติดตามและสั่งการเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ส่วนกองทัพอากาศร่วมกับหน่วยบัญชาการอากาศโยธินค่ะ สำหรับภารกิจของกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ เก้า เป็นหน่วยดำเนินกลยุทธ์ในการใช้กำลังทางอากาศและทางภาคพื้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นเขตสนามบินบ่อทองจังหวัดปัตตานี และผนึกกำลังสนับสนุนกับหน่วยงานในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในการป้องกันและหยุดยั้งภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ รวมถึงการปฏิบัติอื่นๆเมื่อสั่ง หรือเมื่อได้รับการร้องขอ อีกทั้งการพัฒนาและส่งเสริมให้เกิดสันติภาพอย่างยั่งยืนตลอดไป
Hotline Thailand.